สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ห้า เดือนกุมภาพันธ์ อย่าลืมในส่วนของตัวบริการซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก วี พี อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวมี ที พี เอส แอล ชัดเจนอัตรา win rate เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ซี วาย Security เป็นโบรกเกอร์ที่มาจากออสเตรเลียค่า spread ถูกสามารถเทรด Bitcoin ได้ โปรโมชั่นใหม่นะครับสำหรับ เอ แคป โบนัสเงินฝากใครสนใจเรียนเชิญได้เลยครับผม
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยรวมแล้วตลาดก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์นั้นยังคงอยู่บริเวณที่ท้ายของตารางนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะช่วยผลักดันให้กับบรรดาสกุลเงินหลักเนี่ยเริ่มทยอยฟื้นตัวหลายคนถามหาในสาเหตุที่ว่าทำไมตัวของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยถึงมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาแล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ของมันเนี่ยเป็นแบบไหนเราไปดูความเคลื่อนไหวของตัวตลาดหุ้นในช่วงของคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับปิดบวกกันเขียวขจีเลย ในส่วนของตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับสามารถปิดตัวปรับบวกไปที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขึ้นทำ นิวไฮใหม่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปิดบวก นิวไฮใหม่เช่นกันครับ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัวดัชนีหุ้นสหรัฐนะครับปิดทำ นิวไฮใหม่ขณะที่ทองคำก็ลงทำโลใหม่เหมือนกันสะท้อนให้เราเห็นเลยว่าทั้งสองตัวนี้มีความสัมพันธ์ที่ตรงข้ามกัน ขณะที่ตัวของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับดูเหมือนจะกลับมาวิ่งไปในทิศทางเดียวกันกับดัชนีหุ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสะท้อนถึงความสัมพันธ์ คล้ายๆกับในช่วงก่อนที่จะเกิดโควิดครับในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับนักทุนและแบบนี้มันหมายความว่าอะไรครับหมายความว่านักทุนส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มกลับมามีความเชื่อมั่นกับเศรษฐกิจสหรัฐอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนะครับการประกาศในส่วนของตัว ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยดีเกือบจะทั้งหมดเลยนะฮะก็เลยทำให้ตัวของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยได้รับความเชื่อมั่นด้วยครับ ถามต่อว่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานหรือเปล่าครับอาจจะได้สักพักหนึ่งเลยครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับคู่สกุลเงินหลักที่ตรงข้ามกับเขาซึ่งก็คือสกุลเงินยูโรเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีการประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มากกว่าสหรัฐนะครับสหรัฐตอนนี้ดูเหมือนจะเริ่ม control อยู่นะครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยลดลงมาเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับยอดผู้ติดเชื้อใหม่ครับในช่วงของคืนที่ผ่านมาผมสังเกตเห็นว่าตัวของราคาทองคำเนี่ยมันมีการปรับตัวอ่อนค่าไปนะฮะก็เลยได้ไปสำรวจในส่วนของตัว Real Yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงนะฮะจากพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาครับหักลบกับตัวของเงินเฟ้อผลปรากฏว่าตัวของ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะครับมีการปรับตัวลดลงแล้วก็ลดลงมาเนี่ยได้สักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคมเลยตัวนี้หากว่ายังติดลบเยอะๆนะครับนักทุนขออภัยครับถ้ายิ่งติดลบน้อยเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นแรงลบให้กับในส่วนของตัวทองคำเพราะมันสะท้อนบอกเราว่า ตัวของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับมันมีการปรับตัวสูงขึ้น อย่างเมื่อคืนนี้ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเช่นเดียวกันครับ ต่างก็สร้างแรงลบให้กับในส่วนของตัวทองคำนะครับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เอาละครับ หากท่านใดกำลังจะช้อนบายนะครับในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็ขอให้แนะนำนะครับนักลงทุนว่าอาจจะต้องรอดูปัจจัยก่อนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะมีปัจจัยอะไรมาหนุนทองคำหรือเปล่าตอนนี้ความคาดหวังนะครับก็คงไปตกอยู่ที่ มาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจแล้วนะครับที่มีแนวโน้มคาดว่าจะออกมาในช่วงของกลางเดือนมีนาคมว่าถ้าออกมาเยอะมากจริงๆเนี่ยมันจะช่วยสร้างแรงหนุนให้กับในส่วนของตัวราคาทองคำบ้างหรือเปล่าช่วงนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีข่าวนะครับนักลงทุนยังมีข่าวเรื่อยๆนะครับอย่างวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมาก็มีข่าวเหมือนกันเกี่ยวกับในเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นแต่ดูแล้วเนี่ยตัวราคาทองคำไม่ค่อยจะขานรับเท่าไหร่เลยครับแล้วนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดนะครับทุกท่านสวัสดีครับ